สวัสดีครับอันนี้จะพาพี่น้องมาทานข้าวด้วยกันนะครับนี่ครับกินแบบโครบพมเมนาออันนี้ก็อนนะไรนะผักมุ้งผัดผักมุ้งครับพี่น้องแล้วก็นี่ไข่เจลล่ลาซอสซิตนะครับกินกับข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลี้ยงถ่ายกินด้วยนะครับเดี๋ยวจ้กดกระดิ่งแจ้งเต<ม>ือนได้เลยนะครับขอบคุณมากครับมาพี่น้องมาทานข้าวด้วยกันครับ นี่ลูกชายมาเที่ยวที่บ้านพี่นะ้องกินข้าวกันครับทาแนี้เลยเอาข้ามาไว้ตรงหน้าค่ะนอ่อนใช่ครอออับนึ่อ่อนนึ่งขาตบเกแ่นบ้าัิ่นน,น,น,น่าจะตัวอีกบ้งนะางถาเราไม่คเอ่นอ่ำนบ้างเลยทีนี้เดียวแล้วคมีขนในมันคนยานได้หรอคนคาว่าความต้องคับ

thôi khác cực đấy <laughs> ừ. nữa, Đây, này thầy có nói với bạn thang không này bao nhiêu À? À, Nào, cái, đi một cái nắng sáng mọi người hay phải không ngon Nói cái, ngon ngon nó ngon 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 phải ngon ngon cái nói cái kia, nói cái bài. <laughs>

Ờ, rồi, làm tàu nhà, nó long, mì thằng thào, hèn đón, mì thằng sưu nó em phục vụ chin lưng em bên thào. Măng ký học. Nâng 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 nâng

เมนูกันล้วมากหลมาบ่มเนออทรกท่รังนงหะนักินหนึ่งเออข้าวหรืไม่นักกินเด้อเมนูนี้แค mm ่ข้าวเนี่ยนกินนี้ผักอะอยนเด้ข้าวอืต้กอกินอยู่คินเล่อยะรับ็ดหข้าวก็ให้ผักนะทานทหมดทานช่วงมากนอะสิเ้งเปเลียงถุงอ่ฮา้าาข้าแล้วก็ถุง

สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้แรงขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ก,กดติดตามช่องแรงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ